สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังดีมสปอยเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยหนังวันนี้ที่เราจะมาสปอยนะครับ มีชื่อว่า The Beach นั่นเองครับ เมื่อนักผจญภัยทั้ง 3 คนชวนกันมาเที่ยวเกาะลึกลับแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับ ที่น้อยคนนักจะเคยไปที่เกาะแห่งนี้ พวกเขาต้องว่ายน้ำข้ามทะเลที่เสี่ยงต่อทั้งฉลาม และเกาะนั้นเต็มไปด้วยไร่กัญชา แต่ว่าวันหนึ่งพวกเขาต้องเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดนั่นเองและเรื่องราวของหนังจะเป็นยังไงต่อครับ เดี๋ยวมาฟังสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ เริ่มต้นมาของหนังริชาร์ดพระเอกของเรื่อง เขาเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นชาวอเมริกันครับ รักการท่องเที่ยวแบบผจญภัยที่มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งอยากจะเที่ยวเมืองไทยสักครั้ง โดยส่วนใหญ่นั้นเขาจะหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต ริชาร์ดตัดสินใจเดินทางมาที่ไทยนะ หลังจากนั่งเครื่องบินมานับ10ชั่วโมง ริชาร์ดก็มาถึงที่กรุงเทพมหานครริชาร์ดได้ข้อมูลต่างๆว่ากรุงเทพนั้นเป็นดินแดนแห่งสิทธิเสรีภาพที่เจริญทางด้านวัตถุเป็นอย่างมาก ผู้คนเนี่ยบูชาเงินและก็มีของเถื่อนของก๊อปขายอยู่เต็มข้างทางเลยก็ว่าได้ ริชาร์ดเป็นคนที่อยากจะท่องเที่ยวหาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอครับ ในคืนนั้นเขานอนพักค้างคืนที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนข้าวสารในกทมระหว่างที่พักในโรงแรมเนี่ยริชาร์ดก็ได้ไปเจอกับคู่รักคู่หนึ่งที่ชื่อว่าฟองซัวครับ เป็นสาวชาวฝรั่งเศส แล้วก็เอเตียนครับหนุ่มชาวฝรั่งเศสเช่นเดียวกันสำหรับริชาร์ดนั้นเป็นหนุ่มโสดครับ เขาหลงเสน่ห์ฟองซัวตั้งแต่แรกเห็น ในคืนนั้นระหว่างที่ริชาร์ดกำลังจะเข้านอน ชายจากห้องข้างๆเนี่ยก็ปีนโผล่เข้ามาที่บริเวณกำแพงด้านบน ซึ่งกำแพงเนี่ยมันก็ทำจากมุ้งบานๆเท่านั้นทำให้สามารถมุดหัวมาคุยกันได้ ชายคนนี้ชื่อว่าดัฟฟี่นะ เขาเป็นคนที่เพี้ยนๆล้นๆหน่อย พยายามจะหาเรื่องคุยกับริชาร์ด แต่ริชาร์ดเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะดีซะอีกจะได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆ ได้ลองอะไรใหม่ๆด้วย ดัฟฟี่ก็ชวนคุยหลากหลายเรื่องราวครับ อีกทั้งยังชวนริชาร์ดเนี่ยดูดกัญชาด้วย และเขาก็เล่าเรื่องของตนเองให้ฟัง รวมไปถึงโม้ว่ามีเกาะแห่งหนึ่งเนี่ยสวยงามมากๆเลย เป็นเกาะที่ห่างไกลจากผู้คน ที่นั่นเนี่ยน้อยคนนักที่จะรู้จักแต่ริชาร์ดได้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อเท่าไหร่นัก เพราะคิดว่าพี่แกเนี่ยคงเพี้ยนละมั้ง แต่ว่าถ้ามีเกาะแบบนั้นจริงๆก็คงจะดีไม่น้อยเลยล่ะ คืนนั้นทั้งสองคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้านอนครับ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยริชาร์ดก็พบกับป้าแม่บ้านที่กำลังทำความสะอาดอยู่ เธอก็เรียกให้ดูว่ามีจดหมายอันนึงที่มีคนเอามาทิ้งไว้ให้ พอเปิดดูด้านในก็พบว่าเป็นแผนที่เกาะแห่งหนึ่งในทะเลของประเทศไทยครับ ริชาร์ดก็คิดสงสัยแล้วว่าไอ้ดัฟฟี่เนี่ยต้องเอามาให้เขาแน่ๆริชาร์ดก็เลยเข้าไปหาดัฟฟี่ที่ห้องครับ แต่ปรากฏว่าไอ้ดัฟฟี่เนี่ยนอนตายจมกองเลือดไปแล้ว เมื่อมีเหตุการณ์ตายเกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นตำรวจมาสืบคดีถึงโรงแรมเลย แล้วก็สอบสวนแขกทุกคนที่พักในโรงแรมแห่งนี้ รวมไปถึงริชาร์ดเองเนี่ยก็โดนสอบด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นตำรวจยืนยันว่านี่อาจจะเป็นการฆ่าตัวตายก็ได้ ริชาร์ดจึงรอดคดีนี้ไปนั่นเองครับ ริชาร์ดมีแผนที่เกาะสวรรค์แห่งนี้ครับตามที่ดัฟฟี่ได้เล่ามาเขาจึงอยากจะลองไปดูสักครั้งหนึ่งว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่านะแต่การจะไปคนเดียวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงริชาร์ดจึงไปชวนเอเดรียนและก็ฟองซัวไปด้วยซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่รักในการผจญภัยอยู่แล้วจึงตอบตกลงอย่างง่ายดายครับเอเตียนเป็นคนจัดแจงเรื่องราวทั้งหมดทั้งการหาตั๋วรถไฟตั๋วเรือเพื่อจะลงไปยังภาคใต้ของประเทศไทยแห่งนี้ทั้ง3คนพักที่ภาคใต้1คืนครับแล้วกะว่าเดี๋ยวจะนั่งเรือไปที่เกาะแห่งนั้นแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่คนขับเรือเนี่ยบอกว่าจะไม่ไปส่งที่เกาะที่พวกเขาจะไปนะเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติห้ามบุกรุกเข้าไปห้ามเข้าไปท่องเที่ยวแต่จะไปที่เกาะข้างเคียงแทนที่มันสามารถเข้าไปได้ครับซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็โอเคตกลงตามนั้นกะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเขาจะหาทางไปต่อเองยิ่งนานวันเข้าริชาร์ดยิ่งแอบชอบฟองซัวแฟนของเอเดรียนมากขึ้นเรื่อยๆครับส่วนเธอเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักและก็ชอบถ่ายรูปและเธอก็ดูเหมือนว่าจะแอบมีใจให้กับริชาร์ดด้วยเช่นกัน ในคืนนั้นริชาร์ดทำกุญแจบังกะโลที่พักหายครับเพื่อนที่อยู่บ้านพักข้างๆเนี่ยก็เลยชวนริชาร์ดมากินเหล้ากันก่อนนะจนกว่าเจ้าของจะเอากุญแจสำรองมาให้ซึ่งไอ้สองคนนี้นะครับมันก็เป็นนักท่องเที่ยวตัวยงเหมือนกันหลังจากทั้งหมดเนี่ยกินเหล้าเมายาดูดกัญชากันจนเพลินแล้วเนี่ยทั้งสองคนนั้นก็ได้เล่าถึงเกาะแห่งหนึ่งให้ริชาร์ดได้ฟังว่าเป็นเกาะที่สวยงามน่าอยู่แต่ไอ้พวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกาะเนี้ยมันจะไปยังไงเพราะพวกเขาก็ได้ฟังมาอีกทีหนึ่งนั่นเองริชาร์ดก็ได้แต่นั่งฟังเฉยๆครับแล้วก็คิดว่ามันเล่าเหมือนไอ้ดัฟฟี่เป๊ะเลยว่ะแต่ว่าริชาร์ดก็ไม่ได้เล่าต่อครับว่าตนเองนั้นมีแผนที่ให้กับพวกนั้นได้ฟังพอถึงตอนเช้าก่อนที่จะออกขึ้นเรือไปเนี่ยริชาร์ดก็เปลี่ยนใจครับได้มีการแอบคัดลอกแผนที่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งแล้วก็วางไว้ที่หน้าห้องของไอ้เพื่อนที่กินเหล้าเมื่อคืนด้วยสำหรับตัวเขาเองครับตอนนี้จริงๆเนี่ยริชาร์ดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เกาะแห่งนี้มันจะมีอยู่จริงๆหรือเปล่านะมันจะสวยมันจะวิเศษเลิศเลอแบบที่คนอื่นเขาโม้ไว้แค่ไหนพูดแล้วก็อยากจะไปทันทีเลยเอเตียนฟองซัวมาหาริชาร์ดครับพวกเขาทั้งหมดเนี่ยจะต้องนั่งเรือไปที่เกาะใหญ่ก่อนตามที่แผนได้วางเอาไว้เมื่อไปถึงที่เกาะแห่งนี้ครับก็เห็นเกาะเกาะหนึ่งเป็นเกาะเล็กๆตามแผนที่เป๊ะเลยทางเดียวคือจะต้องว่ายน้ำข้ามไปแต่ที่อันตรายครับคือทะเลแถบนี้เนี่ยมีฉลามค่อนข้างชุกชุมฉะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษทั้ง3คนผูกชูชีพแล้วก็ว่ายน้ำค่อยๆข้ามไปครับจนไปถึงที่เกาะแห่งนั้นโดยไม่รู้ว่าจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งครับก็มาถึงที่เกาะแห่งนี้มันเป็นเกาะโดดเดี่ยวเต็มไปด้วยธรรมชาติที่เรียกได้ว่าไม่มีใครมาพบเจอเลยก็ว่าได้และสิ่งที่พวกเขาเห็นต่อมาก็คือไร่กัญชานั่นเองที่สามารถดูดกันได้ทั้งปีก็คิดว่าน่าจะไม่หมดละครับในระหว่างที่กำลังตื่นเต้นกับเกาะแห่งนี้อยู่เนี่ยพวกริชาร์ดก็เห็นว่ามีชายหลายคนนอนเฝ้าไร่กัญชาอยู่และคนพวกนี้เนี่ยก็มีปืนและก็ดูท่าทางน่ากลัวมากด้วยริชาร์ดพาเพื่อนๆครับค่อยๆย่องหนีออกมาจนมาถึงที่น้ำตกแห่งหนึ่งครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าทางจะตันเสียแล้ว ทั้ง 3 คนจึงตัดสินใจที่จะโดดลงไปในน้ำตกแห่งนี้ครับหลังจากโดดลงมาเนี่ยพวกเขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่บริเวณริมน้ำชายคนนั้นพาพวกเขาทั้งหมดมาที่ค่ายครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นชุมชนเล็กๆที่มีคนอยู่อยู่พอสมควรเลยและที่แห่งนี้อาจจะเป็นที่ที่ดัฟฟี่หมายถึงก็ได้เกาะลับที่ที่น้อยคนนักจะได้มาเห็นกับตาตัวเอง คนบนเกาะอยู่กันเป็นชุมชนเล็กๆนะโดยมีแซลเนี่ยเธอเป็นคนดูแลและก็เป็นหัวหน้าของที่นี่เธอเล่าว่าดัฟฟี่เองเนี่ยเคยเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งของที่นี่ด้วยเช่นกันแต่ระยะหลังเนี่ยดัฟฟี่ดูเครียดๆและเขาก็หายตัวไป เกาะแห่งนี้ได้รับอนุญาตจากชาวบ้านที่ปลูกกัญชานั่นเองนะครับให้พวกแซลเนี่ยอยู่ได้ตามสบายแต่ว่ามีกฎข้อหนึ่งคือห้ามพาใครมาอีกเด็ดขาดเพราะว่าถ้าหากว่าคนเยอะเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาสร้างปัญหามากขึ้นธรรมชาติความสงบก็จะถูกทำลายอีกทั้งพวกชาวบ้านยังทำธุรกิจผิดกฎหมายอีกด้วย แซลถามว่าได้บอกใครหรือเปล่าเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้หรือเอาแผนที่ของเกาะให้ใครดูหรือเปล่าเอเตียนฟองซัวก็ตอบว่าไม่เคยนะริชาร์ดเองก็บอกว่าไม่เคยเหมือนกันแต่จริงๆแล้วริชาร์ดเขาก็รู้อยู่แก่ใจแล้วครับว่าเขาแอบเขียนแผนที่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งทิ้งไว้ให้กับเพื่อนที่กินเหล้าที่บังกะโลด้วยกันแต่ริชาร์ดคิดว่าคนพวกนั้นเนี่ยไม่ตามมาหรอกเพราะว่าเรื่องเกาะพวกนี้คงไม่มีใครเชื่อถืออยู่แล้ว แซลหัวหน้าของกลุ่มตัดสินใจรับทั้ง3คนเข้ามาครับแล้วก็เผาแผนที่ของริชาร์ดทิ้งเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครตามมาที่นี่อีกหลังจากนั้นเพื่อนบนเกาะก็ต้อนรับสมาชิกทั้ง3คนอย่างอบอุ่นเลยโดยน้องใหม่ทั้ง3คนเนี่ยจะถูกประทับรอยที่แขนเอาไว้ด้วย ชายหาดบนเกาะแห่งนี้ถูกห้อมล้อมด้วยภูเขาครับเรียกได้ว่าวิวเนี่ยโคตรสวยเลยนะพวกเขาหาปลากินเป็นอาหารทำการเกษตรเพาะปลูกพืชขนาดเล็กครับขายสินค้าเล็กๆน้อยๆบ้างนำไปขายเพื่อแลกเป็นข้าวสารเดือนละครั้งในเมืองริชาร์ดก็มีความสุขกับที่นี่มากครับมันเป็นหาดสวรรค์จริงๆชุมชนแห่งนี้อยู่กันแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับว่างก็เล่นกีฬาเล่นดนตรีใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเรียบง่ายครับกลางคืนก็มีการปาร์ตี้ร้องรำทำเพลง เวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างริชาร์ดกับฟองซัวเนี่ยก็ดูใกล้ชิดสนิทกันมากยิ่งขึ้นจนทั้งคู่เนี่ยแอบไปมีอะไรกันสุดท้ายเอเตียนก็รู้ความจริงครับส่วนคนอื่นบนเกาะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกันเอเตียนกับริชาร์ดก็เลยทะเลาะกันครับเอเตียนเนี่ยยอมให้ฟองซัวไปคบกับริชาร์ดได้เพราะคิดว่าเธอเองเนี่ยคงจะมีความสุขกว่านะซึ่งเอเตียนเนี่ยแม่งโคตรจะแมนเลยส่วนริชาร์ดเนี่ยก็แอบแย่งแฟนเพื่อนซะงั้นครับร้ายจริงๆเลยนะริชาร์ด วันเวลาบนเกาะผ่านไปอย่างมีความสุขมากๆเลยนะสำหรับริชาร์ดทั้งธรรมชาติที่สวยงามรวมถึงได้แฟนอีกด้วยวันหนึ่งแซลเดินมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยข้าวสารที่คลังกำลังจะหมดแล้วเธอจะพาริชาร์ดเข้าเมืองไปด้วยซึ่งที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือเกาะพังงานนั่นเองเพื่อไปซื้อหาข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นซึ่งริชาร์ดเองก็ไม่อาจจะปฏิเสธหัวหน้าอย่างเธอได้ เวลาจะเข้าเมืองแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยนะครับเพื่อนๆคนอื่นๆก็จะฝากซื้อของกันยกใหญ่เลยทั้งถ่านไฟฉายเหล้าบุหรี่และก็ของใช้ที่จำเป็นเมื่อไปถึงที่เกาะพะงันริชาร์ดกะว่าเดี๋ยวจะนั่งกินเบียร์ให้สะใจสักหน่อยในคืนนี้แต่พอเห็นภาพนักท่องเที่ยวเมาเละเทะเนี่ยนะครับสภาพสถานที่ท่องเที่ยวก็ดูไม่จืดเลยพื้นที่ที่ดูสวยงามต่างวุ่นวายเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เห็นแก่ตัวเต็มไปหมดริชาร์ดก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องเก็บเรื่องเกาะสวรรค์เอาไว้เป็นความลับไม่บอกใครเพราะถ้าหากว่ามีคนไปมากๆเนี่ยเกาะที่เคยอยู่เคยสวยงามมันก็คงจะไม่ต่างจากสถานที่แห่งนี้ในตอนนี้นั่นเอง ริชาร์ดแวะโทรศัพท์หาพ่อนะเพื่อส่งข่าวคราวว่าตอนนี้เขาเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยสบายดีหลังจากซื้อของกันเสร็จครับก็ได้แวะนั่งกินเบียร์กับแซลอยู่แต่ว่าความซวยเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อริชาร์ดได้มาเจอกับเพื่อนที่เคยกินเหล้าด้วยกันเพื่อนที่บังกะโลนั่นเองนะครับซึ่งก็น่าจะจำกันได้นะไอ้สองคนนี้เนี่ยมันก็พูดถึงแผนที่ที่ริชาร์ดเคยทิ้งเอาไว้ให้นั่นเองแหละครับริชาร์ดก็รีบปฏิเสธทันทีเลยว่าไอ้แผนที่นั่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเพียงแค่นิยายแต่งขึ้นมาหลอกๆเท่านั้นแต่เพื่อนสองคนเนี่ยก็ไม่เชื่อนะสิบอกว่าริชาร์ดเนี่ยกะจะฮุบเกาะเอาไว้คนเดียวใช่ไหมริชาร์ดก็เลยด่าแล้วก็ไล่พวกนี้ให้ไปพ้นๆครับแน่นอนว่าแซลได้ยินเต็มสองหูเธอรู้เลยว่าริชาร์ดแอบบอกเรื่องเกาะนี้และก็แผนที่ให้กับคนอื่นๆได้ทราบนั่นเอง ในคืนนั้นริชาร์ดต้องมีเซ็กกับแซลครับเพื่อเป็นการปิดปากและให้แซลเนี่ยช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่งั้นถ้าริชาร์ดกลับไปที่เกาะเนี่ยต้องเละแน่ๆหลังจากกลับมาถึงบนเกาะครับริชาร์ดก็นำของที่เพื่อนๆเนี่ยฝากซื้อไปให้กับเพื่อนๆและก็มีของฝากมาให้กับฟองซัวด้วยเป็นกล้องถ่ายรูปเรื่องระหว่างริชาร์ดกับแซลครับก็ถูกเก็บเป็นความลับตลอดมาชีวิตบนเกาะก็คงราบรื่นพวกเขาทั้งหมดยังใช้ชีวิตกันอย่างสนุกสนานถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก จนวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ครับเมื่อ3สมาชิกบนเกาะเนี่ยระหว่างที่กำลังหาปลาก็ถูกปลาฉลามเนี่ยกัดเข้า2คนตายส่วนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคริสโตนะโดนกัดเข้าที่ขาเดินไม่ได้อีกต่อไปและอาการเนี่ยก็สาหัสดูแล้วท่าทางจะรอดยากมากๆครับแซลและคนอื่นๆช่วยกันปฐมพยาบาลนะแล้วก็ลงความเห็นว่าจะพาคริสโตไปในเมืองเพื่อหาหมอแต่ว่าห้ามไม่ให้คริสโตเนี่ยพูดถึงเรื่องเกาะแห่งนี้เป็นอันขาดคริสโตเองก็ไม่เอาด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เขากลัวที่จะต้องลงน้ำหรือว่าลงเรือแล้วเขาขอร้องให้ช่วยพาหมอมาที่นี่เพื่อรักษาเขาทีซึ่งแน่นอนว่าแซลเนี่ยไม่ยอมเพราะว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นเกาะแห่งนี้ก็จะต้องถูกเปิดเผย เวลาผ่านไปคริสโตเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอครับวันๆเอาแต่ร้องครวญครางจากพิษของบาดแผลจะตายก็ไม่ตายจนคนอื่นๆเนี่ยทนกับการเห็นสภาพแบบนี้ไม่ไหวเต็มทนแล้วมันทำให้เกาะแห่งนี้ที่เคยมีความสุขพวกเขาต้องทนฟังเสียงร้องอันแสนทรมาน เมื่อทนไม่ไหวครับสมาชิกบนเกาะก็รวมหัวกันทำเรื่องเห็นแก่ตัวจนได้ครับนำคริสโตเนี่ยไปไว้ที่เต็นท์กลางป่าเพื่อจะได้พ้นหูพ้นตาเสียทีส่วนริชาร์ดก็ต้องเลยตามเลยนะเพราะเขาไม่กล้าพอที่จะห้ามคนอื่นๆมีเพียงแค่เอเดรียนคนเดียวครับที่ไม่เห็นด้วยและเขาเท่านั้นที่อยู่ดูแลคริสโต แต่ไม่นานเรื่องวุ่นๆของริชาร์ดก็เกิดขึ้นอีกจนได้ครับเมื่อแก๊งนักท่องเที่ยวเพื่อนเก่าของริชาร์ดเนี่ยดันมีแผนที่และก็กำลังจะเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้แซลจึงสั่งให้ริชาร์ดเนี่ยจัดการแย่งแผนที่มาและก็ไล่ให้พวกนั้นไปพ้นๆแค่นั้นยังไม่พอครับฟองซัวยังรู้เรื่องที่ริชาร์ดแอบไปมีเซ็กกับแซลอีกด้วยเธอโกรธมากที่ริชาร์ดทำแบบนี้เธอเดินเข้ามาตบหน้าริชาร์ดแต่ริชาร์ดเองก็พยายามอธิบายเหตุผลนะแต่มันก็ดูฟังไม่ขึ้นอยู่ดีเวลาผ่านไปกลุ่มนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาที่เกาะแห่งนี้จนได้นะพวกเขาขึ้นมาที่เกาะแล้วก็เจอกับไร่กัญชาที่มีชาวบ้านคนไทยดูแลอยู่พวกชาวบ้านกะว่าจะกดดันไล่นักท่องเที่ยวพวกนี้กลับไปครับแต่ว่าลูกน้องของชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยดันเผลอไปยิงนักท่องเที่ยวเข้าทำให้ชาวบ้านต้องฆ่านักท่องเที่ยวทั้งหมดเลยเพื่อเป็นการปิดปากเกรงว่าถ้ารอดไปได้เนี่ยพวกนี้จะเอาเรื่องไปแจ้งตำรวจชาวบ้านกะว่าต่อไปนี้คงให้พวกนักท่องเที่ยวอย่างแซลกับริชาร์ดเนี่ยอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วทางด้านของริชาร์ดเองเมื่อเห็นเหตุการณ์ว่าชาวบ้านพวกนี้ฆ่าคนได้ครับขืนอยู่ต่อเนี่ยต้องถูกฆ่าตายแน่ๆริชาร์ดจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกฟองซัวแล้วก็เอเตียนครับเพื่อวางแผนว่าทั้ง3คนจะหาทางหนีออกไปจากเกาะแต่เอเตียนก็ยังคงห่วงคริสโตที่นอนบาดเจ็บอยู่ดีครับเอเตียนไม่สามารถทำใจได้ที่จะต้องปล่อยให้คริสโตเนี่ยนอนอยู่แบบนี้ริชาร์ดจึงวางแผนแล้วก็บอกว่าให้เอเตียนกับฟองซัวเนี่ยไปรอที่หาดก่อนเพื่อหาเตรียมเรือเอาไว้จะได้หนีกันเดี๋ยวเขาจะดูแลต่อเองจากนั้นริชาร์ดเนี่ยก็ได้เอามือปิดปากปิดจมูกครับเพื่อให้คริสโตเนี่ยขาดใจตายจะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักทีถึงแม้ว่าจะทำใจยากนะที่ต้องฆ่าคนก็ตาม แต่สุดท้ายพวกเขาทั้งหมดครับก็หนีไม่พ้นถูกชาวบ้านจับมารวมกลุ่มกันไว้ชาวบ้านจึงเอาปืนขู่แล้วก็บอกให้แซลเนี่ยพาคนพวกนี้ล่องเรือออกไปพร้อมกันแล้วก็ห้ามกลับมาอีกห้ามบอกใครอีกไม่งั้นจะถูกฆ่าทิ้งแต่แซลเธอหลงรักที่แห่งนี้มากครับมันคือเกาะสวรรค์สำหรับเธอมันเปรียบเสมือนบ้านของเธอเข้าไปแล้วเธอบอกว่าเธอไม่ผิดนะเธอไม่ได้พาคนมาที่นี่ริชาร์ดต่างหากที่เป็นคนผิดแล้วก็เป็นคนวาดแผนที่ให้กับคนอื่นๆเมื่อตกลงกันไม่ได้ครับแล้วก็ไม่ยอมไปดีๆนะลุงหัวหน้าเนี่ยจึงเอาปืนยื่นให้กับแซลนะให้แซลเนี่ยยิงริชาร์ดทิ้งซะจะได้จบปัญหาถึงแม้ว่าแซลจะลังเลอยู่นานครับแต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะลั่นไกอยู่ดีแต่นั่นมันเป็นการลองใจที่ลุงหัวหน้าเนี่ยแกได้วางแผนเอาไว้ครับเกาะสวรรค์แห่งนี้เรียกได้ว่าคงไม่มีเหลืออีกแล้วละครับทุกคนเห็นแล้วว่าแซลเนี่ยจิตใจอำมหิตแค่ไหนถึงขนาดยอมฆ่าคนเพื่อที่จะให้ได้อยู่บนเกาะนี้ต่อถึงเกาะจะน่าอยู่ครับแต่ว่าคนเนี่ยคงไม่น่าอยู่ด้วยแล้วล่ะถ้าหากว่าต้องอยู่ด้วยสักวันหนึ่งคงต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้สุดท้ายพวกเขาทั้งหมดก็ถูกส่งตัวกลับออกมาจากเกาะครับทิ้งเรื่องราวที่นั่นไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำส่วนทางด้านริชาร์ดเองก็ไม่ได้เจอกับฟองซัวอีกเลยครับนับตั้งแต่วันนั้นจนเขากลับมาที่อเมริกาใช้ชีวิตของตนเองตามปกติวันหนึ่งเขาก็ได้มาเปิดอีเมลครับที่ฟองซัวได้ส่งมาให้ซึ่งในนั้นก็มีรูปถ่ายครับที่เคยถ่ายอยู่บนเกาะเป็นรูปหมู่ที่สมาชิกทั้งหมดเนี่ยถ่ายเอาไว้ด้วยกันเป็นวันวานที่ทุกๆคนต่างมีความสุขกับสถานที่แห่งนั้นและมันจะเป็นความทรงจำแบบนี้ตลอดไป ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับหนังเรื่อง The Beach นะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ The Cat Sector กันด้วยนะ ส่วนคลิปอื่นๆจากช่องเราครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ตรงนี้ ใครยังไม่ดูคลิปไหนฝากดูกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ